I'm a big, big girl in a big, big world.
เราไม่จำเป็นต้องเปิดตัวกันในจำได้ใช่ไหมผมจะบอกในเสมอว่า เราคุยกันเนี่ย เราไม่จำเป็นที่ต้องเปิดตัวกัน เราทำงานในด้านนี้ คนเขาจะมองเราในด้านที่แบบใสๆน่ารักน่ารัก ฟุกจะบอกนี้อยู่เสมอว่าเนทเราไม่จำเป็นต้องเปิดตัวแล้วก็ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ก็ได้นะ ถามว่าได้ไหมโอเคนานๆทีสักอาทิตย์สองอาทิตย์เราจะหวานกันสักทีก็ได้
ใช่
เราไม่จำเป็นต้องให้คนมาจ้องเราเยอะ เพราะอะไร เราไม่อยากเป็นคู่จิ้นหรือว่าอยากเป็นอะไร เราอยากเป็นกำลังใจให้กันและกันในการทำงาน ผมไม่ผมไม่เคยอายที่แบบว่าบางทีผมได้คุยกับเขาหรือว่ายังไง ผมไม่ได้อายนะที่ผมไม่อยากโพสหรือว่าอะไรอะแต่คือแบบรู้สึกว่า ผมไม่อยากให้ ให้มันมันเบื่อกันเร็วด้วยอืมคือคือการคบกันเนี่ยมันต้องมีบางทีบางจุดที่แบบเบื่อกัน ผมไม่อยากให้ วันนั้นมันมาถึง ผมรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราเราเรื่อยๆดีกว่า เราเป็นกำลังใจให้กันและกัน โอเค เราเหนื่อยตรงนี้เราคุยกันได้ เราไม่โอเคตรงนี้เราปรึกษากัน เราจะทำเราปรึกษากันก่อน เนทโอเคไหม ฟูโอเคไหม ถูกไหม คือแบบมันเป็นอย่างนี้ดีกว่านะใช่ไหม มันไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเปิดตัวกันแบบทำอะไรหวานๆแล้วก็ มาหวานมาหวานต่อหน้าให้คนอื่นดูอะมันไม่จำเป็น คือความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนในการที่แบบว่า เราหวานก็เราหวานแค่สองคนเราไม่ต้องแบบให้ใครรู้ก็ได้โอเคนานๆทีอาจจะมีรูปหวานๆมาลงว่าเอ้ยวันนี้เราไปเที่ยวกันโอเคไหมแต่ความรู้สึกของเราสองคนเราไม่จำเป็นจะต้องแบบมาพูดแบบ คือเราเขากินข้าวมันไม่มันไม่จำเป็นอ่ะ คือเราเอาเราโฟกัสแค่เรื่องงานดีกว่า เรา เราทำงาน เราเป็นกำลังใจให้กันและกันโอเควันนี้ฟุกฟุกบอกนิดแบบนี้ฟุกจะบอกนิดตลอดว่า นิดครับวันนี้ฟุกเลิกงานแล้วฟุกรู้สึก
นี่ก็ติดแค่วันขอบคุณมากครับ
นิดครับวันนี้ฟุกฟุกเลิกงานแล้วฟุกรู้สึกไม่โอเคเลยฟุกฟุกเหนื่อยมากแล้วก็ฟุกไม่โอเคตรงจุดนี้นะพรุ่งนี้ฟุกต้องไปแก้งานนี้ ฟุกรู้สึกไม่โอเคฟุกรู้สึกว่าโอเคถ่ายงานนี้แล้วรู้สึกแบบ มันจะไม่สุดพรุ่งนี้ฟุกต้องไปแก้อะไรเงี้ยฟุกจะพูดกับเนทได้ตลอด เข้าใจไหม เนี่ยฟุกฟุกชอบคนแบบนี้ที่แบบรับรับฟุกได้ไม่ใช่แบบว่า เนทครับ ฟุกไม่โอเคตรงนี้นะอืม แล้วแล้วทำไงต่อเหรอ อ๋อแล้วก็ผ่านผ่านไปฟุกฟุกฟุกไม่โอเคตรงนั้นเลย ฟุกจะแบบ ฟุกชอบคนอย่างนี้แบบเวลาฟุกพูดว่า เนทครับฟุกไม่โอเคนะอะไรฟุกว่าเฮ้ยแล้วฟุกทำดีหรือยังแล้วโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเนทช่วยคิดนะอะไรอย่างงี้เนทเนทจะเป็นคนแบบนี้คือแบบ ฟุกชอบเนทตรงนี้มากๆ
ไม่คือเนทเป็นคนที่แบบชอบไม่ไม่ไม่ได้ชอบปัญหานะแค่รู้สึกว่ายิ่งปัญหาเยอะมันยิ่งท้าทายคือเราไม่ได้เป็นคนรวยไม่ได้มีแบบฐานะที่ดีมาแต่ก่อนไงคือแต่ก่อนอ่ะแบบ ไม่ไม่ได้มีเลยนะแม่เนทเสียแบบ มืดเลยอ่ะมืดทุกด้านเลยอ่ะไม่รู้ทำไงเรียนก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนไปเรียน แล้วพอพอแบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปทำงานด้วยไปเรียนด้วยเราเลยรู้สึกว่าโอเค เรา ว่าอะไรคะตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบ ก็ยังศึกษากันอยู่เนาะ ถามว่าชอบตรงไหนอะเหรอ คือฟุกมันเป็นคนตรงๆนะทุกคน กับไปเห็นเขาพูดกับเราแล้วทีนี้ก็ไปเลื่อนอะไรเงี้ยเห็นเขาพูดกับคนอื่นก็ไม่ก็ก็ซีเรียสนิดนึงแต่ว่า ก็ดีแล้วที่เขาคุยกับคนอื่นเขาก็ยังพูดตรงๆกับคนอื่น ก็ตอนนั้นเขายังไม่ได้คุยกับเรา เขาพูดตรงๆกับคนอื่นมันก็ถูกแล้วคุยกับใครก็ต้องชัดเจนกับคนนั้นใช่ไหม
เฮ้ยเพลงนี้เพราะอ่ะใครร้องอ่ะ
คือตอนคือตอนที่ฟุกพูดกับคนอื่น
ก็
คือตอนที่ฟุกพูดกับคนอื่นนะฟุกจะไม่ โอเค ผมมาเป็นคนที่แบบถ้าคุยกับใครผมจะคุยคนเดียว แต่ถ้าสมมติว่า ไม่โอเคก็คือเลิกคุยกันแต่เราจะเลิกคุยกันด้วย เราจะไม่ได้มาแบบอยู่ๆก็หายไปเราจะเราจะเราจะเลิกคุยกันด้วยเหตุผลเราจะแบบโอเคเราไม่โอเคกันตรงนี้นะบางทีเราถ้าเราจะไปต่อก็โอเคได้แต่สมมติว่าเราไม่โอเคคือเราหยุด แต่ส่วนมากคือจะหยุด ไม่ใช่หยุดแบบว่าเหตุผลคือหยุดนะคือจะค่อยๆหายกันไปเอง แล้วก็ มันจะกลายเป็นแบบว่าถ้าสมมติว่าผมคุยแล้วผมจะเปิดใจกับทุกคนไง ทุกคนจะรู้เรื่องส่วนตัวผมหมดเลยคนที่ผมคุยอ่ะ ผมจะรู้สึกว่า ถ้าผมคุยกับคุณแล้วโอเคผมไว้ใจคุณ โดยการที่ผมไม่ระแวงเลยว่าคุณจะทำร้ายผมหรือว่ายังไงผมไว้ใจคุณที่สุดผมจะคุยกับคนนั้นและผมจะหวานกับคนนั้นที่สุดแต่ถ้าวันไหนไม่โอเคเลิกกันแล้ว ผมจะไม่แคร์เลยว่าโอเคคุณเคยเป็นคนคุยเก่าหรือว่ายังไงผมจะไม่แคร์เลยเพราะถือว่าเราจบกันแล้ว แต่ถ้าวันนี้
ฟุ้งฟุ้งจริงใจเกินไป
คุยกับใคร คือเออใช่ผมเป็นคนจริงใจผมเป็นคนเปิดใจมากๆแล้วผมเป็นคนที่ใจถึงมาก
อืมมันเป็นคนที่ใจถึงนะทุกคนมันเป็นคนที่แบบ ทุกคนเชื่อไหมคุยกันแรกคุยกันตอนคุยกันแรกๆมันเขาทำทุกอย่างที่แบบเราไม่คิดว่าเขาจะทำแล้วก็เขาก็บอก เวลาที่เราเข้าไปดูเขาก็บอกว่าเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบพูดพูดเหมือนกับว่าเขาชอบอะไรเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้เขินอะไรขนาดนั้นแค่รู้สึกว่า เขาชัดเจนดีแล้วแล้วเขาก็คุยกับคนอื่นเขาก็พูดพูดไม่ใช่แบบ คุยกับคนอื่นก็พูดแบบนี้ เราต้องมองอีกมุมนึงค่ะว่าเขาคุยกับคนอื่นเขาก็ให้ใจกับคนอื่นเหมือนกัน คุณมองสิว่าเขาขนาดเขาเป็นศิลปินอ่ะเขาเป็นนักร้อง อะไรยังไง เขายังกล้าพูดกล้าแบบให้จุดจุดยืนคุณขนาดนี้กล้าแบบบอกคุณแบบ มีกล้าบอกว่าเขามีคุณ คือ
ๆปุ๊ก
ศิลปินทุกคนเข้าใจไหมว่า เราไม่สามารถ เปิดตัวลงอะไรได้ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่การเป็นศิลปินนี่
เนสมาอยู่ในเป็นความศิลปินนี่ คือก็เปิดได้ถ้าทุกคนทุกคนรับได้ไหมล่ะถ้าถ้าคุณชอบเนสแล้วเนสมีแฟนทุกคนเออไม่ไม่รักไม่ชอบแล้ว
แต่เอาเอาความคิดฟุกไหม
เขาแฟนแล้ว
เอาความคิดฟุกไหม
อืม
ฟุกจะพยายาม แบบว่า เราคุยกันเราไม่จำเป็นต้องเปิดตัวกันในจำได้ใช่ไหมฟุกจะบอกในจะบอกว่า เราคุยกันเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องเปิดตัวกันเราทำงานในด้านไหม แล้วก็แบบ ทุกวันนี้ฟุกเตือนสติตัวเองมากๆ ฟุกถามตัวเองวันแรกว่า วันไหนวันนี้กูออกมาแล้ว กูจะมีคนติดตามกูไหม คำถามที่ฟุกถามตัวเองตลอดอุ้ย วันนี้ ฟุกตื่นเช้าขึ้นมา ฟุกพัฒนาตัวเองหรือยัง ฟุกตื่นเช้ามานะ เป็ดแปดโมง ฟุกพัฒนาตัวเองหรือยังในแปดโมงเนี่ยฟุกพัฒนาตัวเองขึ้นแล้วไหม ฟุกทำอะไรให้เป็นการพัฒนาเป็นการเคลื่อนไหวหรือยัง ฟุก ตื่นมาแล้วฟุกคิดโปรเจกต์หรือยังวันนี้ว่า วันนี้เวลานี้เวลาข้างหน้าพรุ่งนี้จะทำอะไรฟุกคิดหรือยัง ฟุกไม่ได้คิด ใช่ไหมคือฟุกจะถามตัวเองอย่างนี้ มันจะเป็นนิสัยฟุกตลอดว่าเอ้ย เนี่ยถ้าวันหนึ่งไม่มี เอฟ ซี อ่ะ เราจะไม่ได้มีไปจุดเราจะไม่มีจุดยืนที่จะไปหาหน้าเวทีอะไรเงี้ยคือแบบ เอฟ ซี สำคัญที่สุด ผม ผมเป็นคนที่รักรัก เอฟ ซี ทุกคนมากๆผมผมรู้สึกว่าการที่ผมตัดสินใจออกมาจากค่ายผมรู้สึกเลยว่า หนึ่งผมมี เอฟ ซี อยู่ข้างๆผมไม่เคยดูถูก เอฟ ซี เลยผมรัก เอฟ ซี ทุกคน ผมเข้าใจบางที เอฟ ซี อาจจะหลงผิดไปบ้างว่าเอ้ย เอฟ ซี อาจจะมองมุมผิดว่า คนนู้นเป็นอย่างนู้นนะอย่างนี้นะฟุกฟุกบางทีฟุกผมอาจจะเป็นคนไม่ดีแต่ทุกคนมองผมดีแต่บางคนผมอาจจะเป็นคนดีแต่ทุกคนมองผมไม่ดีผมจะคิดแบบนี้ผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมองถูกหรือว่ามองผิด แต่สุดท้ายแล้วความจริงคือความจริง ความจริงคือความจริงไม่สามารถโกหกได้ ไม่ว่าจะเป็นยังไงมองตรงโน้นสุดท้ายความจริงคือความจริงฟุกคิดแค่นี้แล้วก็ฟุกไม่ได้มาซีเรียสเลยว่า เหมือนที่ฟุกบอกไงว่า ฟุกเกรงใจความรู้สึกนี้มากๆเพราะว่าฟุกรู้สึกว่าเอ้ย เนเป็นคนฟุกดูแววตาเนนะเนเป็นคนไม่ยอมคนนะฟุกดูแววตาเนออกเนเป็นคนที่แบบไม่ไม่ยอมไม่ยอมคนเลย แล้วก็แบบ บางทีแบบ ฟุกกลัวที่สุดเลยกลัวแบบว่า ถ้าเนโดนดราม่าเยอะๆอะ กลัวเนจะหลุด ฟุกกลัวที่สุดเลยฟุกก็เลยพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยตลอดใช่ไหมเพราะฟุกรู้สึกว่าเอ้ย ฟุกเป็นห่วงความรู้สึกเนแล้วฟุกจะถามเนตลอดว่า เนโอเคไหมเนเนโอเคใช่ไหมคือฟุกฟุกเป็นความรู้สึกเป็นห่วงความรู้สึกเนไงว่ากลัวว่าเนจะไม่โอเคที่แบบ เนมาคุยกับฟุกแล้วแบบเฮ้ยกูโดนดราม่าอะไรเงี้ยฟุกไม่อยากให้คนที่เข้ามาใกล้ฟุกมันคิดอย่างนั้น เป็นสิ่งที่แบบเกรงใจความรู้สึกมากๆฟุกเลยถามเนว่าเอ้ยเนโอเคหรือเปล่า
เก่ง
ฟุกฟุกเป็นห่วงความรู้สึกเนนะ
ฟุกจะเป็นห่วงความรู้สึกทุกคนไม่ได้ค่ะ
จริงๆ
ฟุกต้องห่วงความรู้สึก
ฟุกฟุกเป็นคนที่แคร์ไงฟุกเป็นคนที่แคร์แคร์มากๆ
ผมไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล
ฟุกต้องแคร์ตัวเองก่อนฟุกต้องห่วงความรู้สึกคนอื่นก่อนเหมือนกับนี้เลยเนี่ยเป็นคนที่แบบกับเพื่อนกับอะไรเนี้ยให้เต็มร้อยนะแต่ว่าเขาไม่ให้เราเต็มร้อยไม่เป็นไรคือเราเรา fail ตอนที่เขาไม่ให้เราเต็มร้อย แต่ก็คือมองกลับมาอีกทีคือเรา ตายเราตายคนเดียว
เฉยๆครับตอนนี้คุยกันเฉยๆแต่ว่า ก็ต้องดูใจกันครับทุกคนการที่เราจะรักใครคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ แต่เราเราไม่ได้โฟกัสเรื่องที่ว่าเราจะคบกันหรือเปล่าเราแค่เป็นกำลังใจในการทำงานให้กันและกันครับ
ไม่ไม่ได้ตรงนี้บอกให้
เว้าดีค่ะเนาะ
ทำบ้านเอง
สบตาเท่านั้น Big, big world is not a big, big thing.